สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เพลินจิต BTS นะครับ โรงแรม ROSEWOOD Bangkok วันนี้เราจะมาห้องอาหารหนานเป่ยอยู่ชั้น 19 โรงแรม ROSEWOOD นะครับ เราก็จะมากินอาหารจีน เป็ดปักกิ่ง หมูกรอบ หมูแดงที่จอบจองเอาไว้นะครับ เราจะมาดูว่าแอลกอฮอล์ตัวไหนที่จะเหมาะกับอาหารแนวนี้นะครับ เข้ามากินกันเลยครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในร้านอาหารแล้วนะครับ ก็วันนี้เราฉีกแนวหน่อยมาอาหารจีนเลย ก็วันนี้ที่จ๊อบจะมา pair ด้วยก็คือเป็นไวน์ขาวนะครับ เพราะไวน์ขาวเนี่ยจ๊อบคิดว่ามันเข้ากับติ่มซำดีอยู่แล้ว เสิร์ฟเย็นๆนะครับเดี๋ยวจะมาบอกว่ามันเข้ากันยังไงอันนี้เป็นหนังเป็ด
พี่จ๊อบชอบกินเป็ดใช่ไหมจำได้
หนัง ก็ชอบกินปกติไปร้านจีนนี่จะมีเป็ดปักกิ่งเกือบทุกครั้ง
ปกติเนี่ยถ้าเป็นเป็ดพี่จ๊อบชอบทำอะไรมากที่สุดให้เขาไปแบบทำอาหารอะไรแบบไหนมากที่สุดถ้าเป็นเป็ด
จริงๆเป็นเป็ดปักกิ่งก็จะมีเนื้อเป็ดห่อแพนเค้กอยู่แล้ว แต่ว่าร้านเนี้ยเขาจะมีเป็ดแบบเนี่ยมาให้จิ้มน้ำตาลเป็นหนังเป็ดอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จิ้มน้ำตาลกินเลย Second course จ๊อบจะชอบเป็นเมี่ยงที่มีผักกาดห่อ หรือถ้าวันไหนจ๊อบดื่มเยอะๆก็จะเป็นเป็ดทอดกระเทียมพริกไทยกินแห้งๆ
แล้ววันนี้สั่งอาหารมาเยอะมากมีอะไรบ้างครับพี่จ๊อบที่วันนี้สั่งมา
ก็จะมีเป็ดปักกิ่ง หมูแดง หมูกรอบตีนไก่ <laughs> เท้าไก่เท้าไก่ เขาเรียกว่าขาไก่ ขนมผักกาด มันมีเยอะพี่ มีเยอะมากจริงๆครับจริงๆอันนี้ใช้มือกินก็ได้
สั่ง
ร้านนี้ก็เป็นร้านที่จ๊อบมากินอาหารกลางวันบ่อยนะครับ เป็นร้านจีนพูดได้ว่าเป็นร้านประจำของจ๊อบก็จะมีหมูกรอบ หมูแดง เป็ดปักกิ่ง ที่บางทีต้องโทรมาจองก่อน ไม่งั้นอาจจะไม่ได้กิน เราจะมาชิมเป็ดปักกิ่งนะครับ นี่ที่เขาโรมาแล้วว่ามันเหมาะกับไวน์ขาวยังไงนะครับ ผมก็ล้างปากก่อนนิดนึง แล้วก็ไวน์ขาวล้างปากอีกรอบ
เป็นไงบ้างครับพี่จ๊อบมันให้กลิ่นหรือมันให้ความรู้สึกยังไงบ้าง
มันเข้าครับ มัน ว่าเป็ดปักกิ่งเนี่ยมันหอมกับน้ำหอยซินซอสอยู่แล้ว ที่มันอร่อยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็การที่ดื่มไวน์เนี่ยมันเหมือนกับไวน์ขาวเย็นๆสำหรับจ๊อบนะมันเหมือนการล้างปากอีกหนึ่งรอบ ก่อนที่เราจะไปกินจานอื่น เพื่อที่จะได้รสชาติของจานถัดไปที่อร่อยครับ นี่หมูกรอบนะครับ เดี๋ยวดูความกรอบกันนะ ออกมานานแล้วนะแต่ก็ยังกรอบอยู่ เทสเหมือนกัน จริงๆของมันๆทุกอย่างกับไวน์ขาวจะว่าไปได้ดีกับความเย็นนะพี่
มันทำให้สดชื่นด้วยป่ะ
สดชื่น ร้านหนานเป่ยเนี่ยอยู่ที่โรงแรม ROSEWOOD ตรงเพลินจิต โรงแรม ROSEWOOD เป็นนี่ไม่ได้สปอนเซอร์หรืออะไรนะ เพราะรายการเราไม่ดัง <laughs> โรงแรม ROSEWOOD เป็นโรงแรมที่จ๊อบชอบมาก เคยพักที่นี่ แล้วก็เคยพัก ROSEWOOD ที่ฮ่องกง ห้องเขากับเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็ทุกอย่างครับ มันดูแน่นแล้วก็ดูแบบ luxury มาก เป็น top 5 โรงแรมที่จ๊อบชอบมากครับ โรงแรม ROSEWOOD ครับ
พี่จ๊อบเป็นไงบ้างอิ่มยัง
ครับอิ่มครับ แล้วก็อร่อยมากด้วยวันนี้ ที่ชอบชอบคือหมูกรอบ หมูแดงแล้วก็เป็ดปักกิ่ง ทุกคำอ่ะพี่ถ้ากินข้าวกินอาหารจีนไปแล้ว แล้วก็เราล้างปากด้วยไวน์ขาวเย็นๆ มันสดชื่นมากครับ เหมือนมันตัดเลี่ยนทุกคำเป็นคำใหม่หมด สมมุติว่าเราดื่มน้ำเปล่าใช่ไหมพี่ สมมุติว่าเรากินเป็ดปักกิ่งเราก็ดื่มน้ำเปล่าแล้วไปกินขนมจีบ รสชาติมันยังเหมือนมันยังอยู่ในปากอะครับแล้วมันก็ผสมกันแต่ทุกครั้งที่เราดื่มไวน์ขาวเย็นๆเนี่ยมันเหมือนเราได้ล้างปากครับมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่คู่กันได้ดีมากครับก็เดี๋ยวคืนนี้จะต้องไปดื่มอีกเยอะพี่ งั้นขอปิดรายการเลยก็แล้วกันนะครับ ขอพักสัก2 ชั่วโมง <laughs> ก็ขอปิดรายการนะครับ กดไลค์ กด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนและแชร์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ